สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดี ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Thailand Comic Con นะครับผม สองพันสิบสี่ นะครับเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้มีโอกาสจัดงานแบบนี้เกิดขึ้นนะครับผมแล้วก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่วันนี้นะครับ ตัวการ์ตูนตัวนี้ได้มีโอกาสมาร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ครับ ตัวการ์ตูนตัวนี้นะฮะมีพลังพิเศษครับผมพลังนี้คือพลังแห่งความรัก หลายคนอาจจะไม่เห็นมัน เพราะไฟน้อย ครับผม แต่ผมไม่กลัวผมขาวขึ้นเล็กน้อยเหมือนกัน ครับผมก็เป็นงานที่เกี่ยวกับการ์ตูนต่างๆนะครับก็จะมีตัวละครการ์ตูนต่างๆมากมายที่ ให้กับทุกคนได้มา เห็นกันในในงานวันนี้ด้วยก็จะมีเราเด็กๆหลายๆคนมาเด็กๆหลายๆคนมาเด็กๆหลายๆคนมา ซึ่ง ตอนนี้เด็กๆกลับบ้านหมดแล้ว เหลือแต่เหลือแต่เด็กๆนะครับผมเหลือแต่เด็กๆสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับขอเสียงวัยรุ่นขอเสียงเด็กๆหน่อยแล้ว น่ารัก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  พูดถึงตัวการ์ตูน ชอบตัวการ์ตูนตัวอะไรกันบ้าง เจ้าขุนทอง โอ้โหไทยไทย เอาแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นดิ เซเลอร์มูนโอ้เซเลอร์แอปเดลเซเลอร์มูน โอ้โหเดี๋ยวช่วยยืนหน่อยยืนหน่อย เอาหน่อย เอาขึ้นมาแล้วเหรอโอ้โห อันนี้อันนี้พูดถึงเซเลอร์มูนเหรอผีเสื้อสมุทรไหมอันนี้ผีเสื้อสมุทรไหม พระอภัยมณี ตามหาพระอภัยมณี นะครับ ผมชอบผมชอบสไปเดอร์แมน ชอบสไปเดอร์แมน นะเป็นเป็นตัวเป็นตัวซูเปอร์ฮีโร่ที่ หล่อหุ่นดีนะครับผมแล้วก็ชอบชอบชุดเขาแนบเนื้อแนบเนื้อ แนบเนื้อ แล้วเวลา เวลาปล่อยใยเนี่ย รู้สึกมีความผูกพันนะเพราะเขามีเยื่อใยเขามีเยื่อใยกัน นะครับชอบมากเวลาที่เขา ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ถ้าผมวันหนึ่งผมได้เป็นสไปเดอร์แมน ผมจะไปช่วยเหลือทุกคนที่ เป็นโรควัยสูงอายุทุกคน ใครเดินไม่ได้ ผมจะไปช่วยเขาเดิน ใครเคี้ยวไม่ไหว เดี๋ยวซื้อฟันปลอมมาให้ใส่ นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ งาน Thailand Comic Comic Con ครับมีตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด นะครับที่ผ่านมาก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว แล้วผมก็เป็นโชว์สุดท้ายด้วย เป็นโชว์ปิดท้ายของงานในครั้งนี้เลยนะครับผมรู้สึกดีใจมากๆ